ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย ห้าพัน วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ลืมทุกนาทีที่ได้นึกถึง มาเถิดนาพี่น้องมารวมทำบุญช่วยกันสนับสนุนบำรุงพระศาสนา กฐินปีนี้ขอเชิญผู้มีบุญญาสร้างบุญกุศลนำพาทุกวัดทั่วลารุ่งเรืองทั่วไทย
ดูแลรักษาวัดให้คงอยู่ บอกข่าวให้รู้ทุกวัดไกลไกล
มาร่วมใจทุ่มเทสืบสานประเพณีดีงามดำรงอยู่คู่เมืองไทย ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย ห้าพัน วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ลืมทุกนาที ที่ได้ นึกถึง มาเถิดนาพี่น้องมารวมทำบุญช่วยกันสนับสนุนบำรุงพระศาสนา กฐินปีนี้ขอเชิญผู้มีบุญญาสร้างบุญกุศลนำพาทุกวัดทั่วลารุ่งเรืองทั่วไทย
ดูแลรักษาวัดให้คงอยู่ บอกข่าวให้รู้ทุกวัดไกลไกล
มาร่วมใจทุ่มเทสืบสานประเพณีดีงามดำรงอยู่คู่เมืองไทย ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย ห้าพัน วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ลืมทุกนาทีที่ได้นึกถึง ลืมบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย
วันนี้มีความรู้สึกยินดีที่คณะศิษยานุศิษย์ของวัดธรรมกายได้มาทอดกฐินสามัคคีให้วัดบำรุงธรรมในกฐินครั้งนี้ได้นำมาบำรุงเพื่อจะได้ซ่อมแซมเมรุให้ ให้ดีขึ้นโครงการของวัดธรรมกายที่ทอด ห้าพัน วัดในทั่วประเทศคราวนี้อาตมาภาพเห็นดีด้วยก็นับว่าเป็นบุญกุศลอันสูงขอพ้นบุญกุศลอันนี้ส่งให้หลวงพ่อธัมมชโยจงมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรเป็นหลักแห่งพระพุทธศาสนาในประเทศไทยต่อไปด้วยเทอญ
ที ลืมทุกนาทีที่ได้นึกถึง